มา ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เอาละ มาเริ่มกันดีกว่า หลังจากที่ เห็น เขาโปรโมทเนาะของ Beat ก็คือมีความอยากได้ บวกด้วยหูฟังเก่า เรียบร้อยไปแล้ว วันนี้เรามา unbox ของใหม่กันดีกว่า ซึ่งมีความเซ็งนิดหน่อยอะครับ เพราะว่า มันน่ะ ประกาศขายวันที่ 24 มกราคม ขายพร้อมกันทั่วโลก แล้ว มัน ก็มีให้สั่ง แต่ว่าไม่มีหน้าร้าน มันบอกว่าจะเริ่มขายวันที่ 28 ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในประเทศไทยมันจะขายหรือเปล่า แต่ว่าหน้าเว็บของ Apple น่ะ มันมีให้จองมันมีให้สั่งซื้อ เราก็สั่งให้มาส่งที่บ้าน สรุป วันที่ 28 มีขายที่ Apple Store ซึ่งของมันส่งให้เราวันที่ 31 ก็คือวันนี้ ก็คือได้ช้ากว่า Store ถ้าสมมุติว่าไม่ได้สั่งวันเสาร์คงขับรถไปซื้อแล้วอะ <laughs> อ่ะ แกะกันดีกว่า ก็คือ ตัวที่เราซื้อมามันคือ หูฟัง True Wirless ของ Beat ตัวใหม่ ซึ่งก่อนหน้ามันจะเป็น Beat Studio หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้ชื่ออะไร ได้ชอบแพ็กเกจของ Apple อันนี้สั่งจากเว็บ Store Apple Store นะ นี่นะ เปิดออกมาปุ๊บ แบบเนี้ย มันจะมีตัวขึงอย่างเงี้ย เห็นนะ คือเขาจะแบบให้มีพลาสติกน้อยสุดอะ แล้วมันก็จะ เนี่ย มันล้างไว้ไม่ให้มันกระแทกอะ เก๋ดีอะ อ๋อตัดนี่กัน เนี่ยมันมีอันนี้ตึงอยู่ อันนี้มันเปิดตัวประมาณสักพฤศจิกาปีที่แล้วได้มั้ง แล้วก็เราเล็งไว้แล้วแหละว่าเราจะซื้อ แต่ว่า มันยังไม่ขายเห็นพวกสื่อต่างประเทศอ่ะ เขา เริ่มมี unbox กันละ แต่ว่าเพิ่งขายจริงอ่ะ ก็เพิ่งไปเห็นมาว่าขายวันที่ 24 มกราแล้วเปิดจอง 24 มกราแล้วก็ขายจริงวันที่ 28 เนาะแต่มันก็ตรงวันอ่ะ หยุดภาพไว้ก่อน <laughs> ซีลเหมือน iPhone เลย ซีลเหมือน iPhone เลยอ่ะ แกะก่อนแกะ อ้าว แป๊บนึงนะขอ โอเค อ้าว นี่ <laughs> เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ โอเคนี่ ซีลเหมือน iPhone เลย ฟับ แล้วก็มีข้างล่างอีกอัน ยังไงต่อ เอาไปทางมุมไหนเนี่ยโอเค โอ้ยดีนะมันไม่ร่วงลงมา มันกลับด้านเนาะ เอาไว้ก่อน <laughs> มาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตามสไตล์ unbox เอ้ยกล่องสวยดีเป็นสีดำนะครับ แกะออกมา มีสายชาร์จ มีแค่นี้ อันนี้ไม่มีละ มีคู่มือ อันนี้เหมือนของ Apple เลย Complete your beat with Apple Music มันเป็นบัตรกำนัล Get the last 3 months ฟรี 3 เดือน Apple Music มีอยู่แล้วอะ ฟังอยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้ Quick Guide Beat Fit Pro ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์สวย แล้วก็ คู่มือ 2 อัน หมดแล้ว มีแค่นี้ แล้วก็ สายชาร์จ เป็น C to C นะครับ ไม่ใช่ Lightning เนาะ เป็น C กับ C ที่ชาร์จเป็น Type C เป็น Type C เป็น C to C แล้วก็มีอะไร แกะไงล่ะเนี่ย เนี่ย แล้วก็มี ear tip เขาเรียกอะไรนะ ear tip มั้ง ก็คือหูฟังไอที่มันเป็นไซส์ เพราะมันมี SML เนาะ น่าจะเหมือนกันทุกยี่ห้อ ก็จะน่าจะมี 3 คู่ มีที่ตัวมัน อ่ะ ตัวเครื่อง ทำไมมีรอยอ่ะ โอเค เช็ดได้ <laughs> ก็ไม่ใหญ่นะ พอดี แต่ว่าที่เขาเทียบกันก็คือใหญ่ใหญ่กว่ากล่องของ AirPods Pro มั้ง <laughs> เมื่อกี้มัน สะดุดไปเพราะว่าเปิดปุ๊บ มันเชื่อมต่อตรงหน้าจอเลยเหมือน AirPods อะมันก็เด้งมาว่าคุณจะเชื่อมต่อไหม แต่เมื่อกี้ cancel ไปละ แล้วก็อันนี้ตัวเครื่องมันเป็นแบบนี้ ดูตรงนี้เหมือนของ AirPods Pro เลยเนาะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นนิ่มๆ อันนี้ข้างไหนเนี่ย ข้างขวา อย่าลองนะ ก็คือใส่แล้วก็เขาให้เอาไอ้เนี้ยเกี่ยวตรงเนี้ย อ๋อ เห็นไหม ไม่รู้ เรามองไม่เห็น ที่ซื้อเพราะว่าไม่ชอบ AirPods เพราะว่า AirPods อ่ะ มันมีก้านๆเราไม่ชอบหูฟังแบบมีก้านๆแต่ว่าเรื่องลอง อยากลองเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองกับ iPad เดี๋ยว มันขึ้นมา เห็นไหมไม่เห็นนะมันขาวจั๊วเลยอะ กดเชื่อมต่อกัน ให้มันเชื่อมต่อ มันขึ้นเหมือนตอนเชื่อม AirPods เลยมัน โอเคเชื่อมต่อ ให้เห็นอ่านอย่างนี้ มันขึ้นมาไอ ตัวไอ control น่ะมันขึ้นมาว่า มีลำโพงซ้ายลำโพงขวาแล้วก็ตัวเคสมันโชว์แบตแยกกันเว้ยเพิ่งเคยเห็นไม่รู้ว่าของ AirPods เป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยใช้ เพราะส่วนตัวใช้แต่ไอตัว AirPods Max ไอตัวหูฟังใหญ่อะ ขอลอง test นะ ขอลองอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้จะพยายามเทียบเสียงกับ ตัว Sony WM 1000 F F 3มั้งเพราะว่าไม่ได้ซื้อตัว 4 ขอ test เบสหน่อย ว่า character เสียงของ Beat อะจะถูกกับหูตัวเองหรือเปล่า เอาจริงนะ คือ ชอบของ Sony มากกว่า <laughs> ไม่ได้อวย Sony นะ แต่ว่า รู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะว่า ล่าสุดที่เคยใช้คือตัว Sony เดี๋ยวหาให้ดู Sony WM เนี่ยตัวที่ใช้คือตัวนี้ ตัวเก่าตัวอะไรนะ WF 1000 XM3 รู้สึกว่า เบสมันหนักกว่านี้ฮะ หนักกว่าของอันเนี้ย แล้วมันดูแน่นเป็นลูกๆอะแต่ตอนแรกคิดว่า Beats อะเคยฟังหูฟังครอบของ Beats Studio แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบแต่ว่า เราก็ยังแบบรู้สึกว่า Sony ดีกว่าแต่ว่า ของ Beats อะมันสวย ก็เลย ไอตัวเนี้ยแบตเสื่อมส่งไปซ่อมอยู่ แล้วก็ระหว่างเนี้ยก็เลยสั่งอันนี้มา ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่ว่าเสียงมันยังไม่กระแทกเหมือนโซนี่ที่ฟังอะ แต่ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีนะ อันเนี้ยคือถ้า ไม่รู้ใครชอบก็ลองไปดูแล้วกัน แต่ว่าด้วยดีไซน์อะเราชอบเพราะว่า มันสวยดีสีขาวแต่โซนี่ที่เรามี อย่างนี้เลย อ้าวอันนี้เด้งขึ้นมา แต่ก็โอเคแหละ ก็ คิดถูกที่ ตอนแรกอะ คิดว่าอันเนี้ยมันจะซ่อมไม่ได้แล้วก็มีร้านเขารับเปลี่ยนอยู่ ก็เสียตังค์ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูว่า ได้คืนมาแล้วมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็วันนี้แค่นี้แล้วกันเนาะ ก็ Unbox Beat Fit Pro น่าจะ เป็นเจ้าเป็นคนแรกๆมั้งแต่ไม่รู้ว่าน่าจะมีคนรีวิวไปแล้วแหละ เพราะว่าของมันมาตั้งแต่วันที่ 28 แต่เราได้วันที่ 31อะเนาะ ก็ยังไง ติดตาม Unbox อันต่อไปไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาอีกเนาะ ในวันนี้สวัสดีนะครับ